พรชัย พรชัย ไม่เซ็นบิลเหรอ
สวัสดีครับ อยู่กับสุริยา พาบรรทุกนะครับ เดี๋ยววันนี้พา ช่างรถนะฮะ ตอนนี้ช่างรถแล้วก็เดี๋ยวเดิน ทางออกจากโกดังเนาะ เดี๋ยวพาปิดตู้ปิดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางออกจากโกดัง ที่อยู่ในซอย พุทธมณฑลแถวแถวพุทธมณฑลสาย5นะครับ นครปฐมนะ โอเคนะครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไล เน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอาย
แต่ช่างจะแคบๆหน่อยนะครับ มีร่องรอยการเบียดอยู่ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วไปปิดตู้ เดี๋ยวพา ออกจากซอยไปนะครับ คลิปนี้ อยู่พุทธมณฑลสาย5นะครับ เมื่อคืนโดนฝนนะครับ วันนี้ยางไม่เงานะยางไม่เงา คืนโดนฝนนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ช่วง การรอน้ำหนักนะครับ รอช่างอยู่รถเปล่านะครับ วันนี้มากับเอเย่นตู้วันไห่นะครับ เอเย่นตู้วันไห่เดี๋ยวเราไปคืนตู้ที่ลาดกระบังประตู2นะครับ เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้เราชั่งรถนะครับ เราต้องเปิดประตูไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปปิดตู้นะครับเพราะเวลามันเป็นตู้เปล่านะครับ ลูกค้าเขาลงของเสร็จแล้ว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่เรานะครับ ปิดตู้เอา ตู้เปล่าไปคืนตามท่าที่เขาระบุไว้นะครับ วันนี้จะต้องไปคืนตู้ที่ประตู2ลาดกระบังประตู2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชม ตอนปิดตู้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปจอดที่โล่งๆนะปิดตู้ไป เปิดตู้วิ่งไปเดี๋ยวมันจะไปเกาะนู่นเกาะนี่เนาะปิดดีกว่าปิดดีกว่าปิดเพื่อความปลอดภัยเนาะ เมื่อคืนออกมา3 ทุ่มนะครับ เนื่องด้วยติดเวลานะ เรารอให้ ได้เวลา3 ทุ่มผมก็วิ่งจากลาดกระบังวิ่งผ่ากรุงเทพมาเลยนะครับ วิ่งเข้าทาง ปรีดีพนมยงค์เข้าสาทรนะครับ เข้าสาทรเข้า อะไรนะขึ้นสะพานข้ามมาฝั่งธนนะครับ แล้วก็ ต่อด้วย เพชรเกษมแล้วก็มาโอเค มา ไขประตูเนี่ย มา เป็นบางเลย ไปใกล้ ดูที่มันเห็นพ่อไหม เห็นไหม
เห็น
มาใกล้ ให้เห็นพ่อให้เห็นพ่อ
อืม
เห็นไหม
เห็น
ไปยัง
อ่ะ
ก็เดี๋ยวการปิดตู้นะครับ เราต้องปิดประตูด้านซ้ายก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีเงี้ยง ที่มันจะค้ำกันนะฮะ เราต้องปิดประตูด้านซ้ายก่อน ฝั่งนี้เราจะปิดก็ได้นะครับ หรือเราจะมัดเชือกไปก็ได้นะผมเลือกที่จะมัดเชือกไปนะ เวลาวิ่งผ่านตาชั่งจะได้ไม่ต้องเข้าตาชั่งนะ มัดยังไงก็ได้นะครับต้องมั่นใจว่ามันอยู่ โอเค นี่นะฮะไปล้างแขนล้างขา ก็ ตรงนี้มันอยู่ในพุทธมลทลสาย5นะครับ เดี๋ยว เมื่อคืนนี้ซอยทางเข้าตรงนี้ เมื่อคืนเข้ามาประตูนี้อย่างแคบเลยนะต้องตีวงเข้า ไอตอนออกก็ต้องตีวงออก อันนี้ก็เป็นงานหน้างานใหม่นะครับสำหรับสุริยานะเพราะว่า ยังไม่เคยมา ขอบคุณครับ ก็พาดูวิธีปิดตู้แล้วกันเนาะคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ามี รถติดเยอะๆที่ ไปคืนตู้ก็จะถ่ายลงมาให้เพื่อนๆชมนะแต่ต้องดูก่อนว่ารถมันเยอะไหม ก็เดี๋ยวแถวพุทธมลทลสาย5เนี่ยนะครับเขามีน้ำดื่มเป็นแพ็คขายถูกๆนะเดี๋ยวผมจะว่าจะแวะซื้อ แล้วก็จะปิดคลิปตรงนั้นเลย ซอยนี้ผมไม่มั่นใจนะมาเมื่อคืน ไม่มั่นใจว่าซอยอะไรนะครับ แต่ว่าตอนลงของเขาให้ตัดหัวลงนะครับเขาให้ตัดหัวมารอตรงด้านนอกนะให้เพื่อที่จะ ไม่รบกวนเขานะครับผมก็เลยเอาหัวออกมา กินข้าวนะครับเมื่อเช้า ใบนะ ใบหลังที่ผมปิดข้างหนึ่งนะครับจริงๆจะปิดเลยก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับแต่ผมเลือกที่จะมัด ประตูไว้เพื่อจะแสดงว่าเรามันเป็นตู้เปล่านะครับเวลาวิ่งผ่านตาชั่งผมจะไม่ค่อยเสียเวลาเข้าตาชั่งเนาะแต่เอาจริงๆก็คือรถต้องเข้าชั่งแหละแต่เรา แสดงตน ว่าเป็นรถเปล่าเนาะแล้วก็ เผื่อถ้าจังหวะมันรถมันเยอะไม่ช่างก็วิ่งเลยไปเลยนะครับก็ไม่ต้องเข้าชั่ง เดี๋ยวผมจะไปลาดกระบังผมจะไปขึ้นทางด่วนนะครับ น่าจะขึ้นสามด่านนะน่าจะประมาณ300นะขึ้นจากฝั่งนี้นะฝั่งบางใหญ่บางบัวทองอะไรฝั่งนั้นนะ ที่มันเป็นตัดใหม่นะครับไปลงตรงไปต่ออีกด่านหนึ่งตรงหมอชิดนะครับแต่หมอชิดไปต่ออีกทีนึงก็ตรงพระราม9นะทั้งหมด3ด่านผมเคยรวมกันดูคร่าวๆมันจะประมาณ300ถ้วนนะ แต่มันจะเป็นการวิ่ง เร็วแล้วก็ค่อนข้างตรงนะครับ เมื่อคืนวิ่งข้างล่างมาขากลับเดี๋ยวขึ้นทางด่วนกลับ นี่นะซอยเขานะ ก็แถวนี้ก็ทำนานะสายมือเป็นทุ่งนานะครับผม สายมือเป็นทุ่งนานะ เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดไหนไกลนะเรามาแค่พุทธมลทลสาย5นะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบางโรงงานเขาไม่ให้ถ่ายนะมี วิธีการถอยแบบยากๆอยากถ่ายให้ดูนะแต่บางทีเขาไม่ให้ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายนะครับก็รีวิวเส้น ทางเข้าทางออกแทนก็แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นทางเข้าข้างหน้าของเราเป็นถนนพุทธมลทลสาย5นะครับ เราอยู่ฝั่ง น่าจะฝั่งขาออกนะฝั่งขาออกตรงนี้มันจะ ชันเขาเรียกอะไรนะตีวง ฉากเกินไป เราก็ตีวงหน่อย โอ้รถเยอะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สงสัยหรือมีคำถามก็คอมเมนต์มานะครับ ช่วงนี้จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณสำหรับ 5,000 ซับนะครับ ในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ก็ยังมีผู้ช่วยถ่ายอยู่ นะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วก็อาจจะ ถ่ายเองนะ อันนี้เราอยู่ถนน พุทธมลทลสาย5เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปรีวิวทางออกช่างแล้วก็ออกมาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำก่อน ภาษาเขมรคลิปนี้ติดไว้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ